อุ้ยใหญ่ใหญ่อุ้ยลั่นละบดโถ โอ้ลั่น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  บดซะ สัตว์ประหลาดแห่งดอยเต โอ้โหโอ้ตัวนี้รุนแรงเว้ยเฮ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 ้ย โอ้ Ab-Fishing Channel มาแล้วครับ สวัสดีครับผมอ่าสวัสดีตอนสายๆนะตอนนี้ก็เก้าโมงปลายแล้วนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่บ่อตกปลาลุงลินนะครับผมบ่อตกปลาลุงลินก็อยู่บ้านดอยแต่นะครับ อยู่บ่ไกลจากบ้านผมนะครับจากบ้านผมมาก็ประมาณสักเอ่อ เกือบเกือบสองกิโลนี่มั้งนะเป็นบ่อตกปลาแบบ ชั่งกิโลออกนะครับผมเฮ้ ดู บรรยากาศรอบๆครับผมมีผมอยู่คนเดียวนี่แหละนะบ่อก็ งามเลยนะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสน้ำก็ค่อนข้างลึกนะครับ แต่เจ้าของบ่อบอกว่ามีปลาเกือบทุกชนิดในนี่เลยนะ เอ่อค่าบริการก็คือเบ็ดคันละยี่สิบบาทนะแล้วก็ชั่งปลาออกอ่ะปลาทุกอย่างอ่ะ กิโลห้าสิบบาทนะ เดี๋ยวมาลองดูนะครับผม ว่าจะมีปลาอย่างห้องในบ่อนี่นะ ตัวใหญ่ก็ขนาดเท่าใดนะครับผมกิโลห้าสิบบาทจะคุ้มก่อนะเดี๋ยวมาลองดู ผมจะตกแบบสปิลเปอร์นะครับผม เอ่อเป็นอุปกรณ์ชุดกลางนะ ลอกบัวหนึ่งพันใส่ในลอกสิบปอนด์โหลด ใส่หน้าตัวเบ็ดยามาโต้ เบอร์หกเบอร์เจ็ดนะครับอิสมา ตูดห่วงนะครับเหยื่อ นี่หมายปลารวมหมายเอ่อธรรมชาติหมายบ่อนะครับเหยื่อตกปลาเก็ตสูตรพิเศษ ab นะจะได้ผลตลอดมาเดี๋ยวลองดูนะครับไปลุยเลยไม่รีรอ สายละ ไปเลย ไกลหน่อยแล้วกัน ลองดู มีปลาอะไรบ้าง โดนแล้วครับ ตัวแรกมาแล้วมูเป็นปลาอย่างนะ โอ้ ตัวไม่ใหญ่ เอ๊ตัวขนาดนี้กิโลห้าสิบปุดตื่น ปล่อย โดนแล้วครับ โดนแล้วครับตัวนี้ใหญ่แน่นอน ใหญ่แน่หมูเป็นปลาอย่างนะแต่ตัวใหญ่ อุ้ยอุ้ยเบ็ดเบ็ดอุ้ยอุ้ยใหญ่ใหญ่อุ้ยลานละบดโถ บดโถเจอสัตว์ใหญ่แล้วเว้ย หลังนี้ขึ้นก่อน อันนี้ขึ้นก่อน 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 ใหญ่แน่ใหญ่แน่นอน อันนี้ขึ้นก่อน เฮ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น หลังนี้ขึ้นก่อนเดี๋ยวมันจะวันกัน เสือกลงสองคัน แม่งเอ้ยเอา มา มาหลังนี้ขึ้นเรียบร้อยละมา ดูเป็นปลายัง โอ้ลั่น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  ปวดซะ โอ้โห มีสัตว์ใหญ่ว่ะบอเนี่ย ใหญ่นะเนี่ย แน่นแก็บเลยปวดโถปวดโถปวดโถ มาสายสิบปอนด์ ทานไหวไหม ทานไหวไหมอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยปะโคปะโคเขย ไหวมาไหวมา โคโคปวดโถดูจีมัน ปลาอะไรเนี่ย ปลาอะไรเอ่ย ขึ้นมาดูสิ เฮ้ยเมื่อกี้ศกก็นวลจันทร์ว่ะ น่าจะเป็นนวลจันทร์นะ โอ้นวลจันทร์ใหญ่ขนาดนี้หายากนะเป็นนวลจันทร์นะ เฮ้ย โอ้ โอ้โหโอ้โห รุนแรงว่ะ รุนแรงว่ะ อุ้ย อุ้ย น่าจะนวลจันทร์แหละ ด้านไปอีแล้วก็บ่วิ่งยาวนะขยี้ซกมัน วิ่งยาวแล้วใหญ่ขนาดเนี้ย โอ้โห หน้าไถดินไปเลยว่ะดูจีมัน โอ้ย ปวดแขนแล้วเว้ย ดู เบรกลัน อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยเสียวกันเนอะ โอ้โห ตัวแรกปลานิล จมแหมก้ำตัวที่สองโดนเลย สัตว์ประหลาดแห่งดอยเต อุ้ย โห แห้งดีชิบหายเลยว่ะ อุ้ยอุ้ยเหลืองเหลือง เหลืองเหลือง โอ้นวลจันทร์ได้เลย นวลจันทร์ใหญ่มาก โอ้นวลจันทร์ใหญ่มาก นวลจันทร์ใหญ่มาก นวลจันทร์ใช่ใหญ่มาก นวลจันทร์ใหญ่มาก สี่ห้าอัพ โอ้ไส้นี่หายากเลยครับ โอ้โห มาแล้ว เจ้าสัตว์ประหลาด เต็มปากเต็มคำ แรงยังไม่หยุดไม่หย่อน โคตรแรง ไม่มีต่อมั้ง โอ้ ปวดแขนเว้ย ดู มา ยอมเสียโดยดีเข้าสวิงได้หรือเปล่าวะ ปุดสู ปุดโถ ปุดโถ เต็มปากจะมา โอ้โห เต็มปากจะมา ตัวเบ็ดเบเจ็ดยาโมโต โอ้โหยาวศอกปลายเดี๋ยวโชว์กันนะ สี่ห้าโลมีนะนนจันนี่น้ำหนักดีนะ กิโลห้าสิบบาท น่าจะโอ้ยนะถ้าห้ากิโลกว่าห้าห้ายี่ห้าสองร้อยห้าสิบ ก็ได้เยอะก็คุ้มแล้วครับผม นี่ สี่ห้าคนลาบนี่เอาไปอยู่ในตัวนี้นะ <laughs> เดี๋ยวต้องเก็ตศูนย์เปอร์เซ็นต์ เอ บี มาลุ้นกันต่อครับ ลงสองคันเหมือนเดิมนั่นแหละ ระดับน้ำคือลึกมากนะ น่าจะ ห้าเมตรมีอ่ะห้าหกเมตรมีอ่ะ ลึกมาก <laughs> โดนแล้วครับผม อุ้ย โอ้ รุนแรงอยู่นะ แต่ไปถึงกับใหญ่ ปลาอะไร ปลานิลว่ะ เออปลานิลใช่นี่ได้อยู่ เอออย่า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  เออ ปลานิลใช่นี่โออยู่ โออยู่ โออยู่เกือบโลครับ นี่ เกือบโล คือกิโลห้าสิบนะครับปลานี่เป็นบ่อแบบกึ่งธรรมชาตินะ เอาไปขายเจ็ดสิบแปดสิบได้สบายเลยเนี่ยใช่เนี่ย อืม อืม น้อยไปหน่อย ปล่อย เฮ้ยโดน โดนอีกตัวนี่ปลาอะไร สงสัยเป็นปลานิลนะ โดนอีกตัวโอ้โอ้โถ ซ็อกเกอร์ก็มี โอ้ นึกว่าปลานิล โอ้มีซ็อกเกอร์ตัวอ่ะ ขออนุญาตเอาไปอาบแดดนะจ๊ะ ไม่ต้องลงน้ำนะมันเป็นปลาไม่ดี อุ้ย เปลี่ยนใจ เอาไปให้ลูกเล่นดีกว่า เปลี่ยนใจ <laughs> ไปให้ลูกเล่นดีกว่า ใส่กระชังไว้ ผมแล้วครับโดนละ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 โอ้โหวิ่งยาวเลยวิ่งยาวเลย วิ่งยาวเลยวิ่งยาวเลย วิ่งยาวเลยวิ่งยาวเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหตัวนี้รุนแรงเว้ยเฮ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 ้ย รุนแรงด้วยรุนแรงรุนแรงรุนแรง ตัวนี้รุนแรงเป็นหลังนี้ยังไม่ได้เก็บเลยเว้ย เฮ้ย รุนแรงรุนแรงเก็บไปเรื่องนี้ก่อน เก็บไปเรื่องนี้ก่อน รุนแรงเว้ย รุนแรงรุนแรง สักใหญ่สักใหญ่ละ เอา มา เก็บไปก่อนเอา มา มา โดนแล้ว อะไรเอ่ย นอนแล้ว ปลาอะไรก็ไม่รู้แต่ใหญ่แน่นอนนักตึกกึกโอ้โห โอ้โห แต่วิ่งขึ้นข้างบนเว้ยมาเหมือนน้องจานตะกี้เว้ยน้องจานตะกี้ ลงตึกลุ่ม น่าจะเต็มปากนั่นแหละเพราะทุนดำลุก ปืดปูดเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหรุนแรงรุนแรง รุนแรงซะเหลือเกิน ต้องค่อยๆเล่นกว่าเดิมเพราะว่า ตัวเลขนนจันตัวนั้นก็กินไปขั้นนี้แหละ กลัวสายมันอาจจะจ้ำก็ได้ โอ้โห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  โอ้โห รุนแรงเว้ย รุนแรงเว้ย โอ้ยโอ้โหดูจี้มัน โอ้โห เออลงปื้นเหมือนกันนี่หว่า เจ้าเดิมหรือเปล่า มาใกล้ๆดำลงปื้นเลย โอ้ย โอ้ ดูน้ำหางมัน กระโห้ทีเถอะ ดูมันเป็นกระโห้นะครับ มันเป็นกระโห้นะครับ โอ้รุนแรง เสียโว้ย โอ้โหกระโหจริงเว้ย กระโหกระโหเห็นละเห็นปากละ ปากเบ้อเร่อเลย กระโหใหญ่มาก แรงดี โคตร โห วันนจันทร์ต้นนั้นอึดเลยนะกระโหอึดกว่าอีก นี่ครับ เสน่ห์สปิ๋ว ความมันมันอยู่ตรงนี้นะครับ การสปิ๋วที่โดนซัดใหญ่ ไส้สี่หาอัพขึ้นเนี่ยมันมันมาก ได้รุ่นเลย ตัวนี้เป็นกระโห้นะครับ ไส้มันน่าจะต่ำห้าโลแหละ รู้จัก พละกำลังของมันแล้วก็เห็นเงาในน้ำปุ๊บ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 นี่นะ ใจเย็น ตัวเบ็ดเบอร์เจ็ดยังมาโต้เองนะ ขึ้นมาเห็นตัว โห ขึ้นมาเห็นแสงขึ้นมาเห็นเขายิ่งแรงลงไป ดำลงไปแหม มาไกลแล้วครับ ยังดีอยู่เลย อุ้ยตักยากใช่ไหมอุ้ย โอ้เสร็จแล้วครับเข้าในสวิง เต็มสวิงจะมาอันนี้เอ้ย เฮ้ยโอ้โหหนักกว่า โอ้โหใหญ่ มาไกลๆหน่อย ไกลๆหน่อย โอ้โห โอ้โห ใหญ่มาก พุทโธ โอ้ ตัวเบ็ดยังมาโต ติดเข้าไปทั้งสองคอเลย ดู ดูความใหญ่ของมันจะๆเลย <laughs> กับเดี๋ยวตรงนี้อาจจะเปิดมาวันนะครับผม วันละสองร้อยบาทนะเดี๋ยววันไหนอยากได้อะเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบกันนะจะเปลี่ยนจากเอ่อจ้างกิโลเป็นมาวันละนะ วันละสองร้อยต่อคันนะครับผมเดี๋ยวมารุ่นเอาสัตว์ใหญ่ มีเยอะมาก ผลงานครับผม เหยื่อตุกปะกิจสูตรพิเศษ เอ บี โอ้ โอ้ใส่หายากเลยครับผม ยังคึยังคึจัดพอหอมปากหอมคอครับทริปนี้ ก็ก็เดี๋ยวจะเปิดนะเปิดมาวันนะครับผม อู่กับเจ้าของปละวันละประมาณสองร้อยบาทนะชิงริวหรือสปิวนะครับผมต่อคันต่อวันนะ ก็มีรุ่นเลยแต่น้ำลึกมากนะรุ่นซัดใหญ่นะได้ทีก็ คุ้มเลยนะครับมีเอ่อ เอ่อที่เห็นเห็นนี่คือกระโห้อีซกนนจันทร์ปลาในนะครับแล้วก็ปลานินนะครับ โอเคทีนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม จะไปกันที่ไหนก็กระดิ่งก็ติดตามเราเลยนะครับทีนี้ไปก่อนครับผมบาย